สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โรบินสันบางรักนะครับโรบินสันบางรักนะครับ อยู่ทางด้านขวามือของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับกำลังจะเดินทางไปยัง ซอยนราธิวาสศรีนครินทร์นะ สิบแปด นะครับ โดยอาศัยถนนสาธุประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวเราจะทะลุนะครับสาธุประดิษฐ์ซอย สิบห้า นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปในสาธุประดิษฐ์ซอย สิบห้า นะครับ แล้วก็ไปทะลุออกแถวๆซอยนราธิวาส ซอยนราธิวาสราชนครินทร์ 22 นะครับ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้านราธิวาส สิบแปด นะครับ ก็เดี๋ยว เราวิ่งให้ดูนะครับ ด้านขวามือของเราตอนนี้นะครับเป็น วัด ที่มีเรือนะชื่อวัดอะไรจำไม่ได้ นะก็เดี๋ยวเราตรงไปนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้าตรง แยกตอกจันนะครับ ก็อาศัยวิ่งเข้าตรงถนนจันนะครับ แล้วก็ไป ออก เอ่อ เข้า ขวาที่ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวเราตามป้ายไปดูนะครับ ตลอดตลอดเส้นทางครับ เดี๋ยวเราตามป้ายไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็น สี่แยก ตรอกจันนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายที่แยกตรงนี้นะครับ เพื่อจะเข้าถนนจันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววิ่งตามเส้นทางตรงอย่างเดียวไปเลยนะครับ จนกว่าจะเจอ ป้ายนะครับ เลี้ยวขวาเข้า รัชดานะครับพอเราเจอป้ายเลี้ยวขวาเข้ารัชดาปุ๊บนะครับ เราก็เลี้ยวขวาตามป้ายไปนะครับ แล้วก็ จะไปเข้าสุทธิไม่ใช่สุทธิศาสตร์ไปเข้าสาธุประดิษฐ์นะครับ แล้วก็จะเข้าสาธุประดิษฐ์นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนบนถนนจันทร์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงยาวไปเลยนะครับ จนกว่าเราจะเจอป้าย เลี้ยวขวาเข้ารัชดานะครับ ถนนรัชดานะครับ ซึ่งเดี๋ยว เป้าหมายของเรานะครับ ก็จะใช้ ไปเข้าตรง สาธุประดิษฐ์นะครับ เพื่อ จะไปออก ตรงนราธิวาส ยี่สิบสอง ครับ โดยที่ซอยสาธุประดิษฐ์ของเรานะครับ ก็คือซอยสาธุประดิษฐ์ที่ สิบแปด นะครับ ที่เราสนใจนะครับ ด้านหน้าของเราตอนนี้นะครับ เป็นป้ายที่ว่าสาธุประดิษฐ์ตรงไปนะครับ ให้เราตามป้ายสาธุประดิษฐ์ตรงไปไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะไป ดูกันใกล้ๆนะครับว่า เส้นทางเราเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราตามไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเรายังอยู่บน ถนน น่าจะเป็นถนนจันทร์นะครับ น่าจะเป็นถนนจันทร์ตอนนี้ ให้เราวิ่งตรงไปอย่างเดียวนะครับ ลอดใต้นี้ไปก่อนนะครับ วิ่งตรงยาวๆไปเลยครับ ยาวมากๆเลยตอนนี้ก็ยาวไปจนกว่าจะเจอป้ายรัชดาที่ผมบอกครับ ถนนรัชดานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆกันนะครับ ว่าถนนรัชดานั้นอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเอ่อ สี่แยกข้างหน้าที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ยังไม่ใช่นะครับ ให้ขับเลยไปก่อนนะครับ เราจะไปเข้า ตรงอีกแยกนะครับ ตรงแยกนี้ยังไม่ใช่นะครับ แยกนี้นะครับ ขออนุญาต present นอกเรื่อง <laughs> ก็มีมีมีกุ้ยช่ายนะมีกุ้ยช่ายไม่ได้รับการ present อะไรจากเขานะครับ ก็แนะนำให้กินนะ <laughs> ก็เคยมาลองกินดูก็อร่อยใช้ได้นะ เดี๋ยวเราขับตรงไปก่อนนะครับ นะออกไปก่อนนะ แล้วก็ บริเวณถนนด้านหน้านะก็จะมี ใกล้ที่จะถึงบริเวณที่เราจะเลี้ยวขวากันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวด้านหน้าครับที่เป็นป้ายเขียวๆตรงบริเวณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเข้าขวาไปเลยนะ เนี่ยครับเขาจะเขียนว่าป้ายป้ายเขาจะเขียนว่ารัชดานะครับ ป้ายก็อาจจะเขียนว่ารัชดาก็จริงนะ แต่เดี๋ยวเราจะเอารัชดาเนี่ยครับรัชดาภิเษกนะครับเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ารัชดาภิเษกนะครับเดี๋ยวก็ไปออก สาธุประดิษฐ์ได้นะครับ เพราะว่าข้างหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดเราเห็นป้ายเขาเขียนว่าถนนสาธุประดิษฐ์เห็นไหมฮะ ด้านด้านป้ายด้านซ้ายมือเราเมื่อกี้นะเห็นว่าถนนสาธุประดิษฐ์เพราะงั้นเราเลี้ยวขวานะครับ เข้าสาธุประดิษฐ์นะครับ เพราะว่าสาธุประดิษฐ์เนี่ยเขาจะต่อกับ รัชดานะครับ ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงแยกนี้นะครับปุ๊บนะครับพอเราเลี้ยวขวาได้ปุ๊บนะครับเราก็ตรงยาวไปเลยครับตรงยาวยาวไปเลยครับยาวจนกว่าเราจะเจอซอยสาธุประดิษฐ์ สิบห้าครับเออ main point นะ main point สิ่งที่เราจะสังเกตนะครับเราก็อาจจะดูป้ายนะครับซอยสาธุประดิษฐ์ต่างๆได้นะทางด้านซ้ายมือของเรานะครับว่าเราผ่านไปกี่ซอยแล้วครับแต่ว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าป้ายนะครับก็คือ ปั๊มนะปั๊มเป็นปั๊มแก๊สนะครับเป็นปั๊มแก๊สของ น่าจะเป็นสยามแก๊สนะครับก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับก็แสดงว่าถ้าเกิดเราเห็นปั๊มแก๊สนะครับปั๊ม แก๊สนะครับที่เขามาเติมแก๊สนะครับของสยามแก๊สก็แสดงว่าเราใกล้จะถึงซอยสาธุประดิษฐ์ สิบห้า กันแล้วนะครับก็ให้เราชิดซ้ายไปเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แถวๆสาธุประดิษฐ์ซอย ซอยเก้านะครับประมาณแถวๆซอยห้าซอยเก้านะครับ ก็เดี๋ยวเราขับไปสักครู่นะครับก็ขับเข้ามาไม่ไกลเท่าไหร่นะรถแถวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งนะครับในช่วงของเย็นๆนะครับ นี่มาทำธุระตอนเย็นนะครับก็เนี่ยครับปั๊มแก๊สนะครับนะใกล้ถึงปุ๊บเนี่ยจะมีปั๊มแก๊สพอเราเห็นปั๊มแก๊สปุ๊บเราพยายามชิดซ้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเราใกล้ถึงแล้วนะครับพอเราชิดซ้ายปุ๊บนะครับปุ๊บนะครับข้างหน้าเราเลยครับเนี่ยป้ายข้างบนสีเขียวๆเขาเขาก็เขียนว่าทะลุนราธิวาสอะไรได้เหมือนกันนะครับเนี่ย นราธิวาสสิบห้าตรงนี้ครับปุ๊บเข้าไปเลยครับปุ๊บนะครับเราก็ขับให้สุดซอยไปเลยครับ สุดซอยปุ๊บนะก็จะไปออกแถวๆนราธิวาส ยี่สิบสองนะครับพอถึงนราธิวาสยี่สิบสองตรงที่เราออกไปเนี่ยเขาเรียกว่านราธิวาสยี่สิบสองนะฮะ พอออกไปปุ๊บให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปเข้าแถวๆนราธิวาสสิบแปดได้ครับหรือว่าเพื่อนๆจะไปซอย อื่นก็ ไปลองดูนะครับพอดีผมมาแค่ซอยนราธิวาสสิบแปดแล้วมาทำธุระนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปส่งเพื่อนๆแถวๆซอยนราธิวาสสิบแปดกันนะครับ ขณะนี้นะครับเรายังอยู่บน ซอย สาธุประดิษฐ์สิบห้านะครับเราจะขับให้สุดซอยไปเลยครับพอสุดซอยปุ๊บมันจะบังคับเลี้ยวซ้ายนะครับมันจะบังคับเลี้ยวซ้ายโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับไม่ต้องตกใจนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายไปเลยนะ ก็เลี้ยวซ้ายปุ๊บนะครับก็จะเข้า ถนนนราธิวาสนะครับก็ไล่ทางซอยไปนะครับแต่ปากซอยของเราก็คือนราธิวาสยี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวเราขับไปสุดซอยนะครับพอเราสุดซอยปุ๊บแล้วก็จะถึงนราธิวาสสิบแปดผมก็จะไปส่งเพื่อนๆที่ที่ นราธิวาสสิบแปดกันนะครับ ขออนุญาต ให้เพื่อนๆดูเส้นทางในซอยครับซอยนี้ก็ค่อนข้างที่จะลึกใช้ได้อยู่นะน่าจะ เข้ามาไกลพอสมควรอะประมาณน่าจะหลักโลเหมือนกันนะครับไม่งั้นไม่ควรเดินนะ <laughs> ก็ขับไปนะครับวันนี้ค่อนข้างรถติดนะครับวันนี้ตอนช่วงเย็นๆรถติดมากเลย ก็จำเป็นที่ต้องมาตอนเย็นนะครับเนี่ยครับด้านหน้าเราเริ่มจะเห็นรถวิ่งกันแล้วนะครับเป็น บี อาร์ ที วิ่งไปนะครับเลยครับคือถนนนราธิวาสนะครับ เส้นนี้ผมไม่ค่อยได้เข้ามาวิ่งสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มาเป็นครั้งแรกเลยนะ ก็เนี่ยพอเลี้ยวปุ๊บก็จะเป็นปากซอยนราธิวาสยี่สิบสองนะครับแล้วก็ไปเข้าตรงนราธิวาสสิบแปดนะครับก็ขับไปไม่ไกลนะครับก็พยายามชิดซ้ายไว้ก็จะถึงแล้วนะครับเวลาเราขากลับแล้วเดี๋ยวผมจะพาพากลับให้ดูอันอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าเรา ก็วนยังไงครับเนี่ยครับนราธิวาสยี่สิบแล้วก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็มาส่งเพื่อนๆที่นราธิวาสสิบแปดกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับงั้นก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ